คาคุสมาชิกหน่วย ซี พี ศูนย์ หนึ่งในผู้ที่ปลุกให้พลังผลปีศาจนั้นตื่นขึ้นมาได้
เอกน้อย เดซู
ครับผมก็สวัสดีทุกท่านนะผมในวันนี้นะครับเราก็จะพาทุกท่านนี่มาทำความรู้จักกับคาคุหนึ่งในสมาชิกหน่วย ซี พี ศูนย์ หน่วยข่าวกรองของรัฐบาลโลกที่ขึ้นตรงต่อเผ่ามังกรฟ้าไม่ได้รับคำสั่งผ่านกองทัพเรือแต่ก่อนที่จะเข้าเรื่องนะครับผมขอทุกท่านคนละหนึ่งไลค์หน่อยนะครับผมถ้าคอมเมนต์ด้วยก็จะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยครับผมขอบคุณมากครับในอดีตเมื่อประมาณห้าปีก่อนคาคุนี่เคยอยู่หน่วย ซี พี ไนน์ ที่โด่งดังเรื่องการต่อสู้ด้วยวิชาหกรูปแบบซึ่งเขานี่ได้รับคำสั่งให้ไปปฏิบัติภารกิจเป็น spy แฝงตัวอยู่ในบริษัทกาเลล่าคอมพานีในฐานะลูกมือช่างต่อเรือซึ่งเป็นบริษัทช่างต่อเรือชื่อดังที่ไอซ์เบิร์กนะครับเป็นผู้ดูแลซึ่งคาคุนี่ก็มีชื่อเสียงมากๆในวอเตอร์เซเว่นเป็นที่รู้จักจากการกระโดดออกจากพื้นที่สูงรวดเร็วจนได้ฉายาว่าลมภูเขาและเมื่อการมาถึงของกลุ่มหมวกฟางภารกิจของคาคุนี่มันก็ได้เปลี่ยนไปเพราะว่าเป้าหมายของพวกเขาก็คือนิโคโรบินแต่ในตอนนั้นเนี่ยพวกคาคุก็ยังไม่เปิดเผยตัวว่าพวกเขานั้นคือ ซี พี ไนน์ หลังจากนั้นลูฟี่กับนามิเนี่ยก็ได้เอาจดหมายจากคุณป้าโคโคโรมาให้คาคุเรื่องการที่อยากจะซ่อมเรือของกลุ่มหมวกฟางให้หน่อยซึ่งคาคุนี่ก็รีบไปเช็คสภาพเรือของพวกลูฟี่โดยใช้ skill อย่างกับบินได้ซึ่งในตอนนั้นก็ถือว่าว้าวมากเพราะว่ายังไม่เคยเห็นพลังแบบนี้มาก่อนนั่นก็คือการใช้ท่าเดินชมจันทร์นั่นเองแต่เมื่อไปดูสภาพแมรี่ซึ่งมันก็เสียหายหนักมากเกินกว่าที่จะซ่อมได้แล้วแล้วหลังจากนั้นนะครับก็ผ่านอะไรมากมายจนพวกคาคุนี่ได้เปิดเผยตัวว่าพวกเขานี่คือหน่วย ซี พี ไนน์ ภารกิจก็คือจับตัวนิโคโรบินซึ่งด้วยวิชาหกรูปแบบนะครับในตอนนั้นนี่ก็ถือว่าคาคุนี่แข็งแกร่งมากพอสมควรแต่สแปนดัมนี่ก็ยังหาผลปีศาจมาให้คาคุอีกเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับพวกคาคุซึ่งคาคุนี่ก็ได้กินผลยีราฟเข้าไปเป็นผลปีศาจสายโซอนซึ่งแน่นอนครับว่ามันได้ทำให้คาคุนี่แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นขึ้นเยอะเลยแหละตามรูปแบบสายโซอนแต่ศัตรูนี่ก็ใช่ว่าจะเล่นๆซะที่ไหนเพราะว่าคาคุนี่ต้องได้มาจับคู่ต่อสู้กับโซโลซึ่งคาคุนี่ครับก็งัดพลังทั้งหมดที่มีออกมาสู้กับโซโลเล่นงานโซโลเนี่ยจนได้รับบาดเจ็บหนักแต่ด้วย skill เพื่อนพระเอกที่เหนือกว่าของโซโลก็เลยทำให้คาคุครับถูกโซโลนั้นจัดการลงได้ด้วยวิชาเก้าดาบซึ่งเมื่อพวกคาคุนี่พ่ายแพ้รัฐบาลโลกเนี่ยก็ไม่เก็บพวกคาคุไว้เหมือนกันพวกเขานี่ถูกไล่ล่าจากรัฐบาลโลกแต่ก็ได้พลังประตูของบูโน่พวกเขานี่ก็เลยพากันเข้าไปซ่อนตัวอยู่ในนั้นแล้วก็ได้หลบหนีออกจาก เอ็น เอส Lobby แล้วกลับไปรักษาตัวอยู่ที่บ้านเกิดซึ่งพวกเขานี่ก็เฝ้าดูพวกเด็กๆที่อยู่บ้านเกิดเนี่ยพากันฝึกฝนแต่พวกทหารเรือนะครับก็ตามสืบตามจับมาจนถึงบ้านเกิดของพวกคาคุซึ่งด้วยฝีมือของพวกเขานี่ก็สามารถจัดการพวกทหารเรือพวกนั้นได้ไม่ยากนักเมื่อถูกไล่ต้อนนะครับพวกเขานี่ก็คงไม่ยอมอยู่เฉยๆแน่ก็เลยติดต่อไปหาสแปนดัมเพราะว่าพวกคาคุนี่ก็รู้ดีว่าคนที่ส่งทหารมาตามไล่ล่าพวกเขานี่ก็คือสแปนดัมก็เลยโทรไปหาทำนองว่าคูๆเดี๋ยวจะกลับไปหาอะไรทำนองนี้แล้วหลังจากนั้นนะครับพวกคาคุนี่ก็ได้รับคืนตำแหน่งไซเฟอร์โพ หลังจากนั้นพวกคาคุพวก ซี พี ไนน์ ชุดเดิมนี่ก็พากันไต่เต้าจนได้ขึ้นเป็นหน่วย ซี พี ศูนย์ ซึ่งถือว่าสูงที่สุดแล้วในไซเฟอร์โพมีหน้าที่ในการรับคำสั่งจากห้าผู้เฒ่าหรือพวกชาวมังกรฟ้าซึ่งในการเปิดตัวว่าคาคุนั้นอยู่หน่วย ซี พี ศูนย์ ก็ในตอนงานประชุมโลกที่เกิดเรื่องวุ่นวายที่ชาลอสนั้นมันอยากที่จะจับตัวชิราโฮชิแล้วหลังจากนั้นนะครับพวกคาคุนี่ก็ได้รับภารกิจสำคัญให้ไปกำจัดเวก้าพังที่เกาะเอ็กเฮดโดยทำทีเป็นเอาเซราฟิมเอสแบร์เนี่ยครับไปคืนแต่เวก้าพังนี่ก็รู้แล้วล่ะว่าพวกคาคุนี่จะมาจัดการเขาก็เลยไม่ยอมให้ขึ้นฝั่งพวกคาคุก็เลยอาศัยพลังของเอสแบร์ส่งพวกเขาขึ้นฝั่งได้สำเร็จซึ่งพวกเขาเนี่ยครับก็มาพร้อมกับชิปในการสั่งการพวกคาคุนี่ก็เลยสามารถควบคุมเซราฟิมตัวอื่นๆได้แต่ถ้าว่าในช่วงเวลานั้นพวกกลุ่มหมวกฟางนี่ดันไปอยู่ที่เกาะเอ็กเฮดพอดีมันก็เลยไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะจัดการเวก้าพังซึ่งคาคุนะครับก็ได้มีโอกาสมาประมือกับโซโลอีกครั้งซึ่งถึงแม้ว่าคาคุนี่จะสามารถปลุกพลังผลปีศาจของตัวเองนี่ให้มันตื่นขึ้นมาได้แล้วแต่ในฝั่งของโซโลนี่ก็แข็งแกร่งขึ้นมากเลยทีเดียวโซโลนี่ดูเหนือกว่าคาคุแถมสตุซี่นี่ก็ยังเป็น spy ของเวก้าพังเธออาศัยที่เผลอกัดคอคาคุจนหมดสติแล้วก็ถูกจับมัดเอาไว้แต่หลังจากนั้นพวกเซราฟิมนี่ก็ถูกสั่งการโดยยอร์กที่หักหลังเวก้าพังซึ่งยอร์กนะครับก็ได้ส่งเอสแบร์กับเอสฮอคมาจัดการพวกลูฟี่แต่พวกเซราฟิมนี่มันก็หันมาเล่นงานพวกคาคุไปด้วยแต่ก็ได้พวกลูฟี่นี่ช่วยชีวิตเอาไว้ด้วยสถานการณ์ในตอนนั้นนะครับก็เลยทำให้พวกคาคุนี่รู้ว่าพวกเขานี่ก็น่าจะถูกสั่งเก็บไปด้วยเหมือนกันพวกคาคุก็เลยขอให้ลูฟี่นี่ปล่อยตัวเดี๋ยวพวกเขาเนี่ยจะช่วยสู้ด้วยเชื่อใจพวกเขาได้เลยอะไรทำนองนี้จนสุดท้ายลูฟี่นี่ก็ยอมปล่อยคาคุก็เลยร่วมมือกับโซโลสู้กับเอสฮอคซึ่งพวกเขานี่ก็ได้ใช้ combo ประสานกับโซโลนี่จนเหนื่อยแต่เอสฮอคนี่ก็ลุกขึ้นมาได้ตลอดซึ่งโซโลนี่กว่าจะนึกได้ว่าเซราฟิมนี่มันมีพลังเหมือนกับคิงกว่าที่จะจับทางพลังได้ก็เล่นเอาคาคุนี่เหนื่อยไปเยอะแต่เอสฮอคนี่ครับมันก็ไม่ได้เปิดจังหวะจุดอ่อนที่ไฟข้างหลังนี่ดับง่ายๆมันก็ระวังตัวอยู่เหมือนกันจนสุดท้ายพวกคาคุนี่ก็กู้สถานการณ์กลับคืนมาได้เพราะว่าจับตัวยอร์กได้แล้วแต่ก็ยังไม่รู้ว่าพวกคาคุนี่จะอยู่ฝั่งไหนกันแน่เพราะว่าเอาจริงๆคนที่สั่งการให้เซราฟิมจัดการพวกคาคุไปด้วยนี่ก็น่าจะเป็นยอร์กยังเป็นไปได้อยู่ว่ายังอยู่กับพวกรัฐบาลโลกละมั้งหรือว่าจะหักหลังพวกลูฟี่อีกหรือเปล่าอันนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันส่วนเรื่องความสามารถนะครับคาคุนี่มีทักษะติดตัวที่หลากหลายมากๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องการต่อเรือที่น่าจะมีประโยชน์ในสักวันส่วนเรื่องทักษะการต่อสู้นะครับฝีมือนี่ก็ดีเลยแหละเพราะว่าถูกฝึกมาตั้งแต่ยังเด็กๆแถมยังมีวิชาหกรูปแบบที่ ซี พี ไนน์ ทุกคนนี่ต้องมีไม่ว่าจะเป็นกายาเหล็กที่ทำให้ร่างกายนี่แข็งดังดุจเหล็กกล้ากายากระดาษที่ทำให้ร่างกายนี่ยืดหยุ่นเป็นพิเศษเพื่อหลีกเลี่ยงการโจมตีงอร่างกายเหมือนกับแผ่นกระดาษดัชนีเหล็กใช้นิ้วโจมตีด้วยความเร็วสูงซึ่งมันมีอานุภาพรุนแรงเหมือนกับกระสุนปืนถ้าเดินชมจันทร์สามารถเตะอากาศให้ร่างกายนี่ลอยตัวอยู่ในอากาศได้เท้าวายุเป็นลูกเตะความเร็วสูงที่เฉียบคมเหมือนกับใบมีดท่าโซคือท่าที่เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วในพริบตานอกจากนั้นนะครับคาคุนี่ยังมี ฝีมือดาบที่ยอดเยี่ยม สามารถใช้ควบคู่กับเท้าวายุได้อย่างมีประสิทธิภาพ และยิ่งมีผลปีศาจสายโซอนเข้ามาเสริมอีกผลยีราฟนี่ส่งผลให้ร่างกายของคาคุนะครับอึดยิ่งขึ้นกว่าเดิม และฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็ว การโจมตีนี่ก็หนักหน่วงขึ้น และคาคุนี่ก็สามารถใช้งานไปจนถึงขั้นปลุกให้พลังผลปีศาจนี่มันตื่นขึ้นมา เพิ่มมาทั้งความเร็วและพลังทำลายล้าง ไม่เพียงแค่นั้นนะครับคาคุนี่ยังสามารถใช้ฮาคิเกาะกับฮาคิสังเกตได้ด้วย ก็มีทักษะการต่อสู้ที่ครบหลากหลาย จะเหลือก็แค่บทนี่แหละที่จะส่งให้คาคุนี่ไปได้ไกลแค่ไหนเท่านั้น ซึ่งคาคุนะครับก็มีความสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสามเซนติเมตรกรุ๊ปเลือด X ปัจจุบันนี้ก็มีอายุ ยี่สิบห้า ปี และในวันนี้วันที่ เจ็ด สิงหาคม ก็คือวันเกิดของคาคุครับผม ครับผมก็มีประมาณนี้นะผมสำหรับข้อมูลของคาคุที่เราได้เอามาฝากทุกท่านในวันนี้นะครับผม เพราะว่าวันนี้ก็คือวันเกิดของคาคุ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปของเรา ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับผม สวัสดีครับ